สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ คำเตือน เนื้อหาและเสียง ในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลย ตอนเฉลย ทำไม กระจกถึงใสปิ๊ง ไม่บดบังสายตา เคยไหมคะ ที่ยืนมองออกไปนอกหน้าต่างบานใสๆ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมกระจกถึงใสแจ๋วขนาดนี้ เหมือนไม่มีอะไรมากั้นเลย ทั้งๆที่มันก็เป็นของแข็งจับต้องได้ แถมบางทีเรายังเดินชนมันได้อีก แล้วมันต่างจากกำแพงอิฐ หรือประตูไม้ ยังไงที่มองไม่ทะลุเลย วันนี้รู้ไว้ไม่โง่ จะพาทุกคนไปไขความลับเบื้องหลังความใสของกระจกกันค่ะ รับรองว่าฟังแล้วจะร้องอ๋อ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าแสงที่เรามองเห็นเนี่ย มันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่เดินทางเป็นเส้นตรงมาสู่ตาเรา เพื่อให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ ทีนี้เวลาแสงเดินทางมาเจอวัตถุเนี่ย มันมีอยู่สามอย่างที่เกิดขึ้นได้ค่ะ คือ หนึ่ง สะท้อนกลับไป เช่น เวลาแสงกระทบกระจกเงา หรือผิวโลหะมันวาว แสงก็จะสะท้อนกลับมา เราเลยเห็นเงา หรือเห็นวัตถุนั้นๆค่ะ สอง ดูดซับไปเหมือนเวลาแสงกระทบกำแพง สีเข้มๆ หรือเสื้อผ้าสีดำแสงก็จะถูกวัตถุนั้น ดูดซับเอาไว้ เราเลยมองไม่เห็นทะลุไปอีกฝั่ง สาม ทะลุผ่านไปได้เหมือนเวลาแสงส่องผ่านอากาศ หรือน้ำใสๆ เราก็ยังมองเห็นข้างหลังได้นั่นแหละค่ะ แล้วกระจกมันเข้าข่ายไหนนะเหรอคะ แน่นอนค่ะ ว่ามันทะลุผ่านไปได้ แต่คำถามคือทำไม ลองจินตนาการถึงวัตถุรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้โลหะ หรือแม้แต่ตัวเราเองทุกอย่างประกอบขึ้นจากอะตอม และในอะตอมก็มีอิเล็กตรอน เจ้าอิเล็กตรอนนี่แหละค่ะ คือตัวการสำคัญในการกำหนดว่าวัตถุนั้นจะใสหรือไม่ใส ในวัตถุที่ทึบแสงอย่างไม้ หรือโลหะเนี่ย อิเล็กตรอนของมันจะอยู่ในสภาพที่พร้อมจะกระโดด เมื่อได้รับพลังงานจากแสงที่มากระทบ พอแสงมาถึงปุ๊บ อิเล็กตรอนก็ดูดซับพลังงานแสงเข้าไป แล้วกระโดดไปอีกระดับพลังงานหนึ่ง พลังงานแสงก็ถูกใช้ไปกับการกระโดดของอิเล็กตรอนนี่แหละค่ะ พอแสงถูกดูดซับไปเยอะๆ เราก็เลยมองไม่เห็นทะลุไปอีกฝั่ง เช่น ถ้าเราส่องไฟฉายใส่ประตูไม้ แสงก็ถูกไม้ดูดซับไปเกือบหมด เราเลยมองไม่เห็นว่าอีกฝั่งประตูมีอะไรใช่ไหมคะ แต่ทีนี้กับกระจกมันต่างออกไปค่ะ กระจกที่เราใช้กันทั่วไป ส่วนใหญ่ทำมาจากซิลิกา หรือทรายนั่นเองค่ะ ที่ถูกเอามาหลอมที่อุณหภูมิสูงมากๆ แล้วทำให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว จนอะตอมของมันเรียงตัวแบบไม่เป็นระเบียบ แต่ก็ไม่ได้เป็นระเบียบเป๊ะๆเหมือนผลึกคริสตัลนะคะ เราเรียกมันว่าของแข็งอสันฐานหรือ amorphous solid ค่ะ ความพิเศษของกระจกคือเจ้าอิเล็กตรอนในอะตอมของกระจกเนี่ย มันถูกจับยึดเอาไว้แน่นมาก และไม่มีระดับพลังงานที่เหมาะสมที่จะดูดซับพลังงานจากแสงที่มองเห็นได้ หรือ visible light ได้เลยค่ะ เปรียบเทียบง่าย เปรียบเทียบง่ายเหมือนกับว่า แสงคือคนที่จะผ่านด่าน แล้วอิเล็กตรอนในกระจก ก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่คอยเช็คว่าใครจะผ่านไปได้ พอแสงสีต่างๆ ที่เรามองเห็นได้ แดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินครามม่วง เดินทางมาถึงกระจกก็บอกว่า คุณผ่านได้เลย ฉันไม่มีอะไรให้คุณดูดซับพลังงานจากฉันหรอก แสงก็เลยทะลุผ่านไปได้โดยสะดวกไม่ถูกดูดซับ ไม่ถูกสะท้อนกลับไปมากนัก ทำให้เรามองเห็นทะลุปรุโปร่งนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ได้หมายความว่ากระจกจะใสกับแสงทุกชนิดนะ แสงบางชนิดที่มองไม่เห็น อย่างเช่น แสงอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี เนี่ย กระจกธรรมดาอาจจะดูดซับได้บางส่วน หรือรังสีอินฟราเรดกระจกบางชนิดก็ดูดซับได้ดีค่ะ อย่างเช่น กระจกสำหรับรถยนต์บางรุ่นที่เคลือบสารพิเศษมา ก็จะช่วยกรองรังสี ยู วี ไม่ให้เข้ามาในรถได้เยอะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของกระจกที่อาศัยคุณสมบัติในการดูดซับแสงในย่านที่ตาเรามองไม่เห็นนั่นแหละค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระจก คือเวลาแสงเดินทางผ่านกระจก มันไม่ได้ตรงดิ่งไปเลยซะทีเดียวนะคะ มันมีการหักเหเกิดขึ้นด้วย ลองสังเกตเวลาเรามองผ่านแก้วน้ำที่หนาหน่อย หรือมองผ่านเลนส์แว่นตา จะเห็นว่าภาพมันอาจจะบิดเบี้ยวไปบ้าง นั่นเป็นเพราะว่าแสงเดินทางช้าลงเล็กน้อย ตอนที่เข้าไปในกระจก แล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปนิดหน่อย ก่อนจะออกจากกระจกไปสู่ตาเราค่ะ แล้วทำไมทรายที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้นถึงไม่ใสล่ะ คำตอบง่ายๆเลยค่ะ เพราะทรายประกอบด้วยเม็ดซิลิกาเล็ก เม็ดซิลิกาเล็กจำนวนมาก ซึ่งแต่ละเม็ดมันเรียงตัวไม่เป็นระเบียบเอาซะเลย แถมยังมีช่องว่างและผิวสัมผัสที่ไม่เรียบ พอแสงมาตกกระทบ มันก็เลยกระเจิงไปคนละทิศละทาง เหมือนเม็ดฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศที่ทำให้เรามองไม่เห็นชัด นั่นแหละค่ะ แต่พอเอาทรายมาหลอมรวมกันจนเป็นเนื้อเดียว แล้วทำให้มันแข็งตัวแบบเร็วๆอะตอม ในกระจก มันก็เลยจัดเรียงตัวแบบไร้ระเบียบก็จริง แต่ก็สม่ำเสมอในระดับโมเลกุล ทำให้ไม่มีช่องว่างให้แสงกระเจิงได้เยอะ แสงก็เลยพุ่งทะลุไปได้สบายๆครับ เราอาจจะเคยเห็นกระจกฝ้าหรือกระจกสีใช่ไหมคะ กระจกฝ้าเนี่ยไม่ได้ทำให้มันทึบแสงด้วยการเปลี่ยนโครงสร้างอิเล็กตรอนของมันเลยค่ะ แต่เป็นการทำให้ผิวหน้าของกระจกไม่เรียบ เพื่อให้แสงที่มาตกกระทบ เกิดการกระเจิง ไปหลายทิศทาง ทำให้เรามองไม่เห็นภาพด้านหลังที่ชัดเจน แต่แสงยังผ่านได้อยู่ดี ก็เลยเห็นเป็นฝ้าๆนั่นเองค่ะ ส่วนกระจกสีก็คือ มีการเติมสารเคมีบางอย่างเข้าไปในกระบวนการผลิต เพื่อให้สารเคมีเหล่านั้นดูดซับแสงบางความยาวคลื่นทำให้เราเห็นเป็นสีสีและแสง ส่วนที่เหลือก็ทะลุผ่านไปได้ค่ะ คุณสมบัติความใสของกระจกไม่ได้มีแค่ในหน้าต่างบ้านเรา หรือแก้วน้ำเท่านั้นนะคะ มันถูกนำไปใช้ประโยชน์ในเทคโนโลยีล้ำๆอีกเยอะเลยค่ะ ตัวอย่างที่เห็นชัดเลย ก็คือใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติกส์ที่เป็นเส้นใยแก้วขนาดเล็กจิ๋วเท่าเส้นผม แต่สามารถส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านแสงได้ไกลหลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียว นี่ก็เพราะคุณสมบัติความใสของแก้วที่ทำให้แสงเดินทางผ่านไปได้ แทบไม่มีการสูญเสีย หรือจะเป็นเลนส์ในกล้องถ่ายรูป หรือกล้องโทรทัศน์ ที่อาศัยความใสของกระจกและรูปทรงที่แม่นยำในการรวม หรือกระจายแสง เพื่อให้เราเห็นภาพที่คมชัดขึ้น หรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลๆได้อย่างน่าทึ่ง สรุปง่ายๆเลยนะคะ ที่กระจกใสปิ๊ง จนเรามองทะลุปรุโปร่งเนี่ย เป็นเพราะว่าโครงสร้างทางเคมีและฟิสิกส์ของมันทำให้มันไม่ดูดซับแสงที่ตาเรามองเห็นได้ค่ะ พูดง่ายๆ คือ อิเล็กตรอนในกระจก มันไม่ตอบสนองต่อพลังงานของแสงที่เรามองเห็นทำให้แสงเดินทางผ่านไปได้เหมือนไม่มีอะไรมาขวางเลยนั่นเอง เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมล่ะคะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆ ตอนต่อไปค่ะ